กราบสะบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับน้องต้อมคือเก่า มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปหาเอามะขามอยู่เทิงต้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยว่าสิไปไกลส่ำใด ว่าอยู่หม่องใดนี่เนาะ เฮาไปเบิ่งกันเลย บ่มีถุงเลยนะพี่น้อง กินคาต้นเลย คาต้นเลย สຽງแมว แมวฮ้อง โอ้ ไปนั่นพี่น้อง ตอนเฮาก็เอามะขามมากินคาต้นเลย นี่ว่าแจ่ว แจ่วน้องต้อมก็ปะอยู่เทิงต้นเนาะ กินประมาณโดนเติบ บางเทื่อก็กิน กินแน่ กินแน่ อันนี้คือต้นมันเนาะ ต้นมะขามเนาะพี่น้อง อันนี้คือต้นมันเนาะพี่น้อง แม่น มีมันกก อันนี้จะเข้า นี่น่าจะเป็นหมากมี่เนาะ หรือว่าคนไทยเอิ้นว่าขนุนเนาะ อันนี้ก็กกหมากลำไยก็มี นี่ก็คือ กกหยังวะ ก็คือหมากลำไยคือกันเนาะ นั่นก็กกม่วงพี่น้อง กกหมากละมุด มีหลายเลย ทางนี้กกม่วง นี่ก็กกมะขามอีกพี่น้อง นี่ก็มะขามนะพี่น้อง หลายแฮงเลย นี่ บักหลาย นี่ กกนี่เนาะพี่น้อง ที่เฮาสิขึ้นเอาเนาะ กะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ การขึ้นเนาะพี่น้อง เฮาก็ขึ้นมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ก็แจ่วเนาะ แจ่วน้องต้อมเองพี่น้อง สูงเลยเด้พี่น้องเอ้ย มันก็สูงเลยนี่ นี่คือแจ่วพี่น้องนี่ มาไปเลย นั่นจะกินก็มากินได้พี่น้อง บ่ดกปานใดพี่น้องเอ้ย มีคาบสุกนำเด้อพี่น้อง คำสุกคำดิบ แต่น้องต้อมสิหาคำสุกคำดิบ เอาเบิดเลยพี่น้อง ไปกินเนาะ เอาขึ้นมาเพื่อสิฮอด พี่น้อง เฮาก็เอาไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอามะขามเนาะ นี่มะขามเฮาอยู่ในเสื่อเลยพี่น้องเอ้ย นี่ มะขามก็บ่ได้เนาะ มันเอายากเนาะ มันสูง แม่น ที่แบบมันสูงแฮงเนาะ ນີ້ ມະຂາມ ຂາມສຸກ ຂາມດິບກໍມີ ຂາມດິບ ແຕ່ເຮົາຈະປຸງປານກ່ອນ. ນີ້ ປຸງປານນີ້ກ່ອນ. ນີ້ຄືແຈ່ວເນາະ ແຈ່ວນີ້ຈັກຊິເອົາໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ແຈ່ວເອົາໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຈ່ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມືບໍ່ຈັບເດ້. ລອງກິນຂາມດິບເບິ່ງກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ. ຂາມດິບ ດິບເນາະ. ຈ້ຳແຈ່ວກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາກິນມະຂາມກັນ ກິນມະຂາມກັນ. ແຊບຢູ່. ແຊບ. ແຊບຢູ່. ສຽງລົດພີ່ນ້ອງ. ກໍຈະລຳບາກພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອກີ້ຊີມຂາມສຸກກັບແຍກພິກເກືອເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫວານເນາະ. ຫວານແບບປ່ຽວ.
ແຊບ. ແຊບແຮງພີ່ນ້ອງ. ແຊບຢູ່. ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກິນນຳກັນເດີ. ແຊບ. ມີໃນມັນນຳ. ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາໄປກ່ອນນະ ໃຄຊອບຄລິບນີ້ກໍກົດໄລກົດແຊ ສູ່ຊ່ອງປຸລິນດ້ວຍນະຄັບ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.